พิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นในวันนี้ครับแหมวันนี้ผมต้องใส่ชุดกันฝนมาเลยฮะเพราะช่วงเช้าฝนตกหนักเหลือเกินในหลายพื้นที่ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยของเราเข้าสู่ช่วงหน้าฝนกันแล้วนะฮะทุกท่านจะออกจากบ้านอย่างไรนะครับเตรียมพร้อมเสื้อกันฝนแบบนี้หรือจะเตรียมร่มก็ได้นะครับป้องกันกันไว้ครับจากการที่กรมอุตุนิยมวิทยาเขาประกาศเข้าสู่หน้าฝนแบบนี้ทางรัฐบาลเองครับเขาก็มี 12 มาตรการนะครับที่จะมารองรับหน้าฝนกันอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะเราไปดูกันก่อนจากประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาไปที่หน้าถัดไปกันได้เลยนะครับ เขาประกาศกันไว้ครับว่าประเทศไทยของเราเนี่ยเข้าสู่ช่วงของหน้าฝนนะฮะตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2566 กันมาแล้วครับแต่ปีนี้ครับฝนจะน้อยกว่าเกณฑ์ปกติ ประมาณร้อยละ 5นะครับและก็น้อยกว่าในปี 2565 กันด้วยนะฮะ65 ก็น้อยกว่านะครับในปีนี้ คราวนี้เองเนี่ยฮะเขามีการบอกกันไว้อย่างนี้ครับเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยได้เตรียมตัวแล้วก็เตรียมพร้อมกันด้วยนะครับที่จะรับมือกับฤดูฝนในปีนี้ครับปริมาณฝนรวมของทั้งประเทศในปีนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปนะฮะว่าจะน้อยกว่าค่าปกติเล็กน้อยประมาณร้อยละ 5แล้วก็น้อยกว่าในปี 2565 คือฝนไม่ตกชุกครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะฮะถ้าเกิดฝนตกลงมาแล้วเนี่ยต้องมีการรับมือในการบริหารจัดการน้ำกันด้วยครับเราจะได้มีน้ำเก็บไว้ใช้ในช่วงของฤดูแล้งนะครับไม่ใช่ว่าตอนนี้เร่งระบายน้ำออกกันไปนะฮะฝนตกเท่าไหร่ระบายออกให้หมดเพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัยแบบนี้ไม่ได้ครับเขามีช่วงต่างๆครับช่วงแรกเนี่ยนะฮะเป็นช่วงประมาณกลางเดือนมิถุนายนนะฮะจนถึงเดือนกรกฎาคมครับ ช่วงนี้เนี่ยจะเกิดในช่วงของภาวะฝนทิ้งช่วงนะฮะ พอเข้าหน้าฝนช่วงนี้ครึ้มๆครับมีฝนตกลงมานะฮะแต่เดี๋ยวประมาณสัก กลางเดือนมิถุนายนนะฮะ ฝนจะหายไปนะฮะไม่ต้องตกใจครับจะทิ้งช่วงไปในช่วงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดฝนตกลงมาหาภาชนะมาเก็บไว้นะครับหรือใครทำการเกษตรเนี่ยขุดบ่อแล้วก็กักเก็บน้ำฝนกันไว้เพราะว่าเดี๋ยวสู่ช่วงของฝนทิ้งช่วงอาจจะเดือดร้อนในเรื่องของน้ำกินน้ำใช้กันได้นะครับต่อมาครับคุณผู้ชมในช่วงของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนครับช่วงนี้นะฮะโอ้โหมากันเต็มที่เลยครับได้ชุ่มฉ่ำกันแน่ๆครับเพราะว่าฝนเนี่ยจะตกชุกหนาแน่นที่สุดนะครับแล้วก็โอกาสสูงที่จะมีพายุหมุนเขต ร้อนนะครับเกิดสภาวะน้ำท่วมฉับพลันแล้วก็น้ำป่าไหลหลากด้วยฤดูฝนของประเทศไทยตอนบนจะสิ้นสุดนะครับประมาณกลางเดือนตุลาคมแล้วก็จะเข้าสู่ช่วงของหน้าหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวเนี่ยจะอยู่ในช่วงของเดือนตุลาคมปีนี้นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งครับในปีนี้นะฮะฝนจะตกชุกมากที่สุดที่ทุกท่านเนี่ยต้องเตรียมรับมือกันไว้เพราะอาจจะเกิดพายุน้ำท่วมฉับพลันต้องเตรียมกันเลยฮะเสื้อกันฝนแบบนี้ครับในช่วงของเดือนสิงหาคมถึงเดือนกันยายนนี้นะครับฝนตกลงมาแบบนี้ครับก็ส่งผลดีเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ซึ่งเมื่อวานนี้ครับเขาได้มีการรายงานกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของฝุ่นละออง PM 2.5 ทางด้านของศูนย์แก้ไขปัญหามลพิษทางอากาศครับมีการรายงานแล้วก็ติดตามคุณภาพอากาศประจำวันเมื่อวานที่ผ่านมาครับภาพรวม PM 2.5 ในประเทศไทยนะครับส่วนใหญ่อยู่ในระดับที่ดีมากถึงปานกลางครับแล้วก็ภาคเหนือเนี่ยภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับตรวจวัดได้ที่ 14 ถึง 38 ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร คราวนี้มาดูกันต่อเนื่องนะฮะว่าในช่วงสัปดาห์นี้ครับที่จะต่อเนื่องในช่วงของวันหยุดยาวด้วยนะฮะสภาพอากาศจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนี่คือสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นนะครับใน 7 วันข้างหน้านี้นะฮะในส่วนของภาคเหนือตอนล่างนะครับอุตรดิตถ์สุโขทัยพิษณุโลกตากพิจิตรเพชรบูรณ์แล้วก็กำแพงเพชรนะครับตั้งแต่ในช่วงของวันที่ 29 นะฮะจนถึงวันที่ 4 มิถุนายนครับหยุดยาวแบบนี้ใครที่วางแผนจะเดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนหรือเดินทางข้ามจังหวัดครับมาดูกันไว้ก่อนเลยนะฮะช่วงนี้เองนะครับในช่วงระหว่างวันที่ 29 ช่วงต้นสัปดาห์นะฮะ 29 30 31 นะครับฝนจะอยู่ที่ประมาณ 30% ด้วยกันนะครับที่จะตกชุกลงมานี่นะฮะ 60% 30% 20% นะครับและประมาณปลายสัปดาห์ครับต้องเฝ้าระวังกันไว้หน่อยนึงนะฮะวันที่ 1 มิถุนายนนะครับ 30% เลยนะฮะแต่ในส่วนของวันที่ 3 เสาร์อาทิตย์พอดีครับคุณผู้ชมจะอยู่ที่ 60% เสาร์นี้ตกหนักนะครับก็ถือว่าเขามาได้ถูกจังหวะนะเพราะว่ามาช่วงของวันหยุดถ้าเกิดมาในช่วงของวันธรรมดาวันทำงานเนี่ยส่วนใหญ่แล้วฝนมักจะมาตามนัดคือช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับแต่จะไปตกหนักกันมากๆเลยนะฮะ 60% เนี่ยคือในวันเสาร์ที่ 3 มิถุนายนนะครับก็เฝ้าระวังกันไว้ใครที่จะเดินทางไปไหนมาไหนนะครับมาดูในส่วนของอุณหภูมิกันบ้างช่วงนี้ถือว่าอุณหภูมิเนี่ยค่อนข้างที่จะเย็นสบายนะครับคลายร้อนกันไปได้เดี๋ยวกลับมาที่หน้าเมื่อสักครู่นี้ก่อนนะครับมาดูอุณหภูมิกันก่อนนะฮะว่าอุณหภูมิในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งเมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นได้นะครับว่าอุณหภูมิเนี่ยเฉลี่ยแล้วนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ 25 องศาเซลเซียสนะครับนี่คืออุณหภูมิช่วงเช้าๆนะครับ 25 องศาเซลเซียสต่ำสุดนะครับสูงสุดนะฮะก็ยังมีบางวันที่จะแตะไปถึง 39 องศาเซลเซียสเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยบางช่วงตอนกลางวันที่อากาศร้อนมากๆแต่พอตกกลางคืนอาจจะมีฝนตกได้เนี่ยคุณผู้ชมเองก็ต้องเฝ้าระวังกันไว้นะครับในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆที่จะส่งผลกระทบกับสุขภาพได้และยิ่งช่วงนี้สังเกตไหมครับว่าคนรอบข้างของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาสุขภาพการติดเชื้อโควิด -19 กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้นอกจากเสื้อกันฝนที่ต้องเตรียมกันไว้แล้วนะครับหน้ากากอนามัยควรพกกันไว้มากกว่า1ชิ้นนะครับถ้าเกิดไปแล้วฝนตกเปียกขึ้นมาเนี่ยจะได้มีสำรองมีเปลี่ยนกันด้วยครับ มาดูกันบ้างครับ 12 มาตรการที่ทางภาครัฐครับเขาได้เตรียมรับมือกันไว้ในฤดูฝนในปีนี้นะครับว่าจะมีการรองรับอย่างไรกันบ้างเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนครับกับมาตรการแรกกันเลยนะฮะหนึ่งเลยฮะคาดการชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงน้ำท่วมอันนี้ครับเขาทำงานร่วมกันกับหลายภาคส่วนทั้งทางด้านของชลประทานเองกรมอุตุนิยมวิทยาเองนะครับที่จะคอยชี้เป้าว่าจุดไหนตรงไหนนะครับที่จะเสี่ยงต่อน้ำท่วมเพื่อที่จะได้ให้ทางด้านของหน่วยงานปภ.ในพื้นที่เนี่ยนะครับได้เตรียมรองรับเผื่อมีภาวะฉุกเฉิน น้ำป่าไหลหลากหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนได้อย่างทันนะครับเรามีโอกาสได้คุยกับทางด้านของปภ.กันเป็นระยะระยะนะครับก็จะเห็นการเตรียมการของทางด้านของปภ.เนี่ยเขามีการเตรียมการทั้งในส่วนของอุปกรณ์และคนมีการวางแผนซ้อมแผนกันนะครับว่าถ้าเกิดเหตุน้ำป่าไหลหลากเหตุอุทกภัยจะเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรกันได้บ้างนะครับต่อมาครับในเรื่องของการบริหารจัดการพื้นที่ลุ่มต่ำอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญครับที่ผ่านมาครับน้ำไม่มีแหล่งที่ไปนะฮะเพราะอะไรหนึ่งก็คือพื้นที่ลุ่มต่ำเนี่ยมีการสร้างสิ่งปลูกสร้างที่กีดขวางทางของน้ำเพราะฉะนั้นเมื่อน้ำมาแล้วน้ำเขาไม่มีที่ไปครับก็ขังและท่วมกันนะฮะเราจะเห็นว่าหลังๆมาเนี่ยในพื้นที่ชุมชนจากที่เมื่อก่อนไม่เคยท่วมเลยทำไมปัจจุบันน้ำถึงท่วมเพราะว่าไปสร้างสิ่งกีดขวางทางน้ำอันนี้ก็ต้องมีการบริหารจัดการที่ดีนะครับที่เขาจะเตรียมกันในช่วงนี้ต่อมาครับจะมีการทบทวนแล้วก็ปรับปรุงเกณฑ์บริหารจัดการน้ำมีสีเอาไว้นะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยได้รู้ว่าถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยในพื้นที่กักเก็บน้ำขึ้นสีอะไรมานะครับหมายถึงอะไรบ้างเพื่อให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้เตรียมตัวกันได้ด้วยนะครับต่อมาครับซ่อมแซมปรับปรุงอาคารชลศาสตร์นะครับไม่ว่าจะเป็นประตูน้ำ เขื่อนต่างๆนะตอนนี้ต้องมีการซ่อมแซมปรับปรุงเตรียมรองรับกันไว้นะครับเพราะทุกครั้งสังเกตไหมครับว่าเมื่อน้ำมามากๆเนี่ยข่าวลือที่แชร์กันไปทุกครั้งเลยก็คือในเรื่องของเขื่อนแตกประตูระบายน้ำพังอะไรต่างๆนะคะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยทางภาครัฐเขาจะมีการปรับปรุงและการซ่อมแซมเตรียมรองรับสิ่งเหล่านี้ไว้เป็นประจำทุกปีกันอยู่แล้วเพื่อความปลอดภัยด้วยนะครับต่อมาครับ 5 เตรียมพร้อมวางแผนเครื่องจักรเครื่องมือให้แต่ละหน่วยงานครับเตรียมพร้อมเครื่องสูบน้ำต่างๆเมื่อเกิดน้ำท่วมขังที่ไหนอย่างไรเนี่ยก็สามารถที่จะติดตั้งเครื่องสูบน้ำระบายน้ำได้อย่างทันการด้วยนะครับต่อมาครับตรวจสอบความมั่นคงและความปลอดภัยนะครับอย่างที่ผมบอกไปทั้งเขื่อนทำนบกั้นน้ำประตูระบายน้ำต้องมีการตรวจสอบความแข็งแรงอยู่อย่างตลอดเวลาเพื่อความปลอดภัยและก็ความมั่นใจของพี่น้องประชาชนในพื้นที่กันด้วยนะครับต่อมาครับเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำอันนี้ก็ถึงเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่การระบายน้ำนั้นนะฮะไม่ใช่ว่ามีเท่าไหร่ระบายไปทั้งหมดแบบนี้ไม่ได้ต้องมีการกักเก็บน้ำไว้นะครับเพื่อในช่วงของ ฝนทิ้งช่วงกันด้วยที่บอกไปเมื่อสักครู่นี้กลางเดือนมิถุนายนเนี่ยจะมีฝนทิ้งช่วงถ้าเกิดตกมาในช่วงนี้โอ้โหระบายไปทั้งหมดเพราะเตรียมที่จะรองรับเพราะว่าเขาบอกแล้วใช่ไหมครับว่าฝนเนี่ยจะมีไปจนถึงประมาณเดือนตุลาคมถ้าเกิดตอนแรกเนี่ยเร่งระบายไปก่อน คราวนี้เองครับเมื่อฝนทิ้งช่วงก็จะไม่มีน้ำไว้ใช้ก็ต้องมีการวางแผนกันด้วยนะครับต่อมาครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญที่ผมบอกไปว่าทางปภ.เองเนี่ยเขาให้ความสำคัญกับการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุเป็นอย่างมากเลยว่าถ้าเกิดน้ำป่าไหลหลากเกิดเหตุอุทกภัยหรือฝนตกหนักๆเนี่ยน้ำท่วมจะมีลำดับขั้นตอนในการเข้าช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่างไรกันบ้าง 1 2 3 4 หน่วยงานไหนจะเข้า support ในเรื่องอะไรอันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญนะครับที่ต้องมีการซ้อมกันในช่วงนี้ครับต่อมา 9 ครับเร่งพัฒนาและเก็บกักน้ำในแหล่งน้ำครับเพื่อจะได้มีน้ำเนี่ยบริหารจัดการเอาไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้งนี้ด้วยนะครับและต่อมาครับ สร้างความเข้มแข็งเครือข่ายภาคประชาชนครับประชาชนในพื้นที่ก็ต้องมีส่วนร่วมนะครับในการบริหารจัดการน้ำนะครับในช่วงของฤดูฝนแบบนี้ถ้าเกิดเราจะมารอให้เพียงแค่ภาครัฐเนี่ยเข้ามาช่วยเหลือบางครั้งนะครับอาจจะไม่ทันท่วงทีด้วยนะฮะเพราะประชาชนในพื้นที่อาจจะเป็นผู้ที่รู้ครับโดยเฉพาะใครที่อยู่ใกล้กับลำธารใกล้กับแหล่งน้ำป่าเนี่ยเขาจะรู้เลยฮะว่าถ้าเกิดฝนตกปริมาณนี้ต้องเฝ้าระวังกันแล้วก็มีการเตือนตามหอกระจายข่าวหอกระจายเสียงของแต่ละชุมชนต้องอาศัยภาคีเครือข่ายของภาคประชาชนเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับต่อมา 11 ครับสร้างการรับรู้และก็ประชาสัมพันธ์อย่างต่อเนื่องนะครับอย่างเช่นรายการห้องนั่งเล่าของเราเนี่ยก็จะมีการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการเฝ้าระวังในช่วงของฤดูฝนกันอย่างต่อเนื่องมีการประสานงานกับทางด้านของปภ.แต่ละจังหวัดกรมชลประทานแต่ละพื้นที่นะครับเข้ามาพูดคุยกันเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับรู้โดยเฉพาะทางด้านของกรมอุตุนิยมวิทยาครับที่จะมาพยากรณ์กันครับว่าช่วงไหนที่เราต้องเฝ้าระวังต้องพกเสื้อกันฝนพกร่มกันเพื่อออกไปทำงานเนี่ยนะฮะและ 12 ครับติดตามประเมินผลและปรับมาตรการครับในแต่ละปีครับปริมาณฝนหรืออุทกภัยที่เกิดขึ้นเนี่ย เราต้องมีการถอดบทเรียนนะครับไม่ใช่ว่าเมื่อมาแล้วนะฮะแก้ไขปัญหาแล้วก็ปล่อยผ่านเราแก้ไขปัญหาอย่างไรได้บ้างต้องมีการถอดบทเรียนกันด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เอาไปปรับปรุงแล้วก็แก้ไขในปีอื่นๆเพื่อรองรับปัญหาต่างๆได้ด้วยนะครับซึ่งล่าสุดนะตอนนี้เองนะครับทางด้านของกอนช.ไปที่หน้าถัดไปได้เลยนะครับกอนช.เนี่ยนะฮะเขามีการประกาศเฝ้าระวังนะครับในส่วนของน้ำป่าไหลหลากอันนี้ต้องรีบประชาสัมพันธ์กันให้กับผู้ชมได้รับรู้นะฮะช่วงระหว่างวันที่ 27 พฤษภาคมจนถึงวันที่ 1 มิถุนายนนี้นะครับเฝ้าระวังน้ำท่วมฉับพลันและก็น้ำป่าไหลหลากช่วงเปลี่ยนผ่านฤดูตอนนี้ครับสังเกตได้ว่าฟ้าครึมๆอีกแล้วมีฝนตกในหลายพื้นที่แบบนี้เองครับต้องเฝ้าระวังในเรื่องของน้ำป่าไหลหลากกันด้วยนะฮะทางด้านของนายสุรศรีกิติมณฑลครับเลขาธิการสำนักงานทรัพยากรน้ำแห่งชาติครับในฐานะรองผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเนี่ยเขาก็ได้มาประกาศไว้นะครับว่าณตอนนี้เองเนี่ยให้เฝ้าระวังในช่วงของฝนตกหนักมากบริเวณจังหวัดพังงานครราชสีมาตราดสระบุรีพิษณุโลกด้วยนะครับถือว่าเป็นหนึ่งในจังหวัดที่เขาต้องเฝ้าระวังกันอยู่ณขณะนี้ครับและก็จังหวัดกาญจนบุรีครับที่จะมีพื้นที่เสี่ยงเฝ้าระวัง น้ำหลากนะคะแล้วก็จังหวัดตากจังหวัดสุโขทัยจังหวัดกำแพงเพชรจังหวัดพิจิตรอันนี้ก็ต้องเฝ้าระวังเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่เหล่านี้นะครับเฝ้าระวังน้ำป่าไหลหลากในช่วงนี้กันด้วยนะครับช่วงนี้ครับติดตามพยากรณ์อากาศกันอย่างต่อเนื่องนะครับแล้วก็เฝ้าระวังสังเกตการณ์กันไว้ สิ่งแวดล้อมรอบบ้านท่านเนี่ยนะคะว่ามีส่วนไหนยังไม่แข็งแรงเนี่ยก็ปรับปรุงซ่อมแซมกันนะครับหรือในส่วนของเขื่อนแล้วก็ประตูระบายน้ำที่อยู่ในบริเวณบ้านของท่านนะฮะที่รอบข้างของท่านเนี่ยตรงไหนที่ท่านดูแล้วว่าเอ๊ะมันเหมือนจะไม่แข็งแรงหรือมีอะไรชำรุดที่เราบอกกันไว้ว่าเราต้องอาศัยภาคีเครือข่ายของภาคประชาชนในการร่วมด้วยช่วยกันรับมือในช่วงของฤดูฝนนี้ก็แจ้งกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเขาจะได้เข้าไปช่วยเหลือได้ด้วยนะครับช่วงนี้ครับเฝ้าระวังกันไว้รักษาสุขภาพกันด้วยนะฮะวันนี้มีแต่เสื้อกันฝนถึงจะไม่มีร่มให้กางแต่ก็มีร่างให้กอดนะครับวันนี้ลากันไปก่อนกับพิพัฒน์แจงชัดทุกประเด็นสวัสดีครับ